ອ່າ ສະບາຍດີນັກຮຽນຊັ້ນ ມ.ຫົກ ເບິດທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍມາພົບກັບອາຈານແສງເນາະ ຄືເກົ່າ ຊຶ່ງວ່າອາຈານຈະມາສອນເນາະ ອ່າ ໃນເຄມີສາດເນາະ ເຄມີສາດ ອ່າ ຊຶ່ງຕໍ່ຈາກສົມມຸງກອນເນາະ ສົມມຸງກອນນີ້ອາຈານສອນ ອ່າ ຢູ່ໃນບົດທີເຈັດເນາະ ບົດທີເຈັດນີ້ເວົ້າເລື່ອງ ອ່າ ພັນທະໂກວາລັງເນາະ ໃນພັນທະໂກວາລັງນີ້ ອ່າ ພວກເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ແລ້ວກ່ຽວກັບພັນທະໂກວາລັງແມ່ນແນວໃດເນາະ ຈຳນວນພັນທະໂກວາລັງຊອກແນວໃດ ອ່າ ແລ້ວກໍໃນນັ້ນມີການທຳລາຍພັນທະ ແລະກໍການສ້າງພັນທະເປັນແນວໃດເນາະ ອ່າ ອັນນີ້ສິ່ງທີ່ພວກຫຼານຕ້ອງໄດ້ຈື່ເນາະ ບົດຮຽນເກົ່າເດີ້ ວັນນີ້ໃນຄລິບນີ້ຫຼືວ່າວັນນີ້ມາແກ້ບົດຝຶກຫັດເນາະ ອ່າ ແກ້ບົດຝຶກຫັດເນາະ ໃນບົດຝຶກຫັດນີ້ເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ເນາະ ອາຈານຈະມາແກ້ຢູ່ໃນຂໍ້ທີສອງເນາະ ອ່າ ເພາະວ່າຂໍ້ທີໜຶ່ງເປັນຫຍັງອາຈານຄືບໍ່ແກ້ ເພາະວ່າຂໍ້ທີໜຶ່ງນີ້ອາຈານໄດ້ເອົາມາ ໄດ້ພາ ອ່າ ເອົາໄປແກ້ຢູ່ໃນສົມມຸງກ່ອນແລ້ວເນາະ ອາຈານເອົາໄປຍົກຕົວຢ່າງຫັ້ນເດ້ເນາະ ອ່າ ໃນການຊອກຈຳນວນ ອ່າ ພັນທະໂກວາລັງຫັ້ນເນາະ ບັດນີ້ອາຈານຈະມາແກ້ຢູ່ໃນຂໍ້ທີສອງເນາະ ເພາະວ່າພວກຫຼານກໍວ່າສົນໃຈຢູ່ໃນຂໍ້ທີສອງ ແລ້ວກໍຂໍ້ອື່ນໆອີກເນາະ ມີຕິດຕາມໄປນຳກັນວ່າອາຈານຈະພາແກ້ຂໍ້ໃດເນາະ ອ່າ ສະນັ້ນຢູ່ໃນຂໍ້ທີສອງນີ້ມີຫຍັງນີ້ເນາະ ອ່າ ເພິ່ນກຳນົດພະລັງງານພັນທະໃຫ້ເນາະ ຄືດັ່ງນີ້ ອ່າ ພັນທະລະຫວ່າງກາກບອນກັບໄຮໂດຣເຊນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ມານີ້ແມ່ນເທົ່າໃດ ອ່າ ອ່າ ສີ່ຮ້ອຍເນາະ ສີ່ຮ້ອຍສິບສາມ ກິໂລຈູນຕໍ່ມວນ ອ່າ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນນີ້ ພັນທະລະຫວ່າງເນາະ ກາກບອນກັບກາກບອນນີ້ ອ່າ ຫຼືວ່າພັນທະລະຫວ່າງກາກບອນນີ້ນະ ເປັນພັນທະ ພັນທະດຽວເນາະ ອ່າ ສາມຮ້ອຍສີ່ສິບແປດ ກິໂລຈູນຕໍ່ມວນ ແລະກະພັນທະຄູ່ລະຫວ່າງກາກບອນນີ້ ອ່າ ເທົ່າກັບ ຫົກຮ້ອຍສິບສີ່ ກິໂລຈູນຕໍ່ມວນນີ້ ອ່າ ແລ້ວເນາະ ຖ້າຕ້ອງການທຳລາຍພັນທະທັງໝົດໃນທາດປະສົມໂປຣແປນ ອ່າ ທາດປະສົມໂປຣແປນເນາະ ອ່າ ຕົວນີ້ຈະຕ້ອງໃຊ້ພະລັງງານທັງໝົດເທົ່າໃດ ອ່າ ຕ້ອງໃຊ້ພະລັງງານໝົດທັງໝົດເທົ່າໃດເນາະ ວິທີແກ້ກໍແມ່ນເນາະ ອີງໃສ່ເນາະ ການສ້າງພະລັງງານ ແລະກໍການທຳລາຍພະລັງງານຫັ້ນແຫຼະເນາະ ການສ້າງພັນທະ ການທຳລາຍພະລັງ ອ່າ ການສ້າງພັນທະ ການທຳລາຍພັນທະເນາະ ໃນນັ້ນເຮົາຕ້ອງຈື່ອີກວ່າການສ້າງພັນທະເປັນແນວໃດ ອ່າ ການສ້າງພັນທະນີ້ເປັນການ ອ່າ ດູດພະລັງງານຫຼືຄາຍພະລັງງານ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຈື່ໄດ້ເນາະ ອ່າ ຖ້າບໍ່ຈື່ໃນຄຸນລັກສະນະຕົວນັ້ນຈະແກ້ໂຈດບໍ່ໄດ້ເລີຍໂດດໄດ້ເນາະ ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ ອ່າ ເອົາ ບັດນີ້ວິທີແກ້ໃນຂໍ້ນີ້ເນາະ ວິທີແກ້ນີ້ເອົາຈາກທາດປະສົມເນາະ อ่าที่เพิ่นให้มานี่แม่นธาตุผสมของโปรแปน ก่อนอื่นหมดเราต้องไปซอกหาสูตร หรือว่าไปอันน่ะ ไปอันน่ะเบิ่งสูตรของโปรแปนเนาะธาตุผสมโปรแปนนี่มีสูตรแนวใดหั้นนะซึ่งว่ามันอยู่ในอันน่ะจำพวกฮีโดรกาบอนเนาะฮีโดรกาบอนเนาะอ่าซึ่งว่าฮีโดรกาบอนนี่ในบทต่อไปเราจะได้เรียนรู้อ่า ในนี้ สูตรธาตุผสมของโปรแปนแม่น ซี สาม เอช หก เนาะ ซี สาม เอช หก อันนี้คือโปรแปนเนาะอ่า จากสูตรนี้เป็นสูตรโมเลกุล แน่นอนเนาะการทำลายพันธะคืออาจารย์ได้สอนในบทเรียนนั้นนะ อ่าจากสูตรโมเลกุลต้องแม่นแตกให้เป็นสูตรโครงสร้างซะก่อนอ่าเขียนเป็นสูตรโครงสร้างจึงได้แนวนี้เนาะ ซี สามตัว กระจายไปแล้วแหละ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม อ่า ซี สามตัวเนาะแล้วเวลานี้ อ่า H หรือว่าไฮโดรเจนหกตัวเนาะแต่ว่าในอันน่ะ จำพวกฮีโดรกาบบัวนี้เนาะหรือว่าฮีโดรกาบอนนี้เนาะ ต้องมีพันธะคู่ที่จับ เนาะที่จับกันนี่ หนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่ อ่า อยู่ในนี้แม่น กาบอนเนาะสามตัว แล้วก็ ตัวนี้เนาะ ตัวที่มันจับกันนี่กาบอนนี่จับกันเนาะฮีโดรกาบอนนี่จับกันอยู่นี้ตัวนี้เป็นพันธะคู่นี่เนาะหนึ่งคู่หรือถ้าอยากจับอยู่นี่ก็ได้แต่ว่าเนาะ มาเบิ่งอีกระหว่างอันน่ะอะตอมของ ของไฮโดรเจนเนาะ อ่าซึ่งว่าอยู่ในนี้ ซี สาม คือ ซี สาม ตัวแล้ว H หกตัวนี่มาย้ายใส่บัดนี้เนาะย้ายใส่ อ่า คืออยู่ในนี้เนาะ จะได้ แนวนี้เป็นสูตรโครงสร้างของ อ่า โปรแปน ในเมื่อเราได้สูตรโครงสร้างแล้ว เราก็ปฏิบัติเนาะ สังเกตการคือเนาะพันธะจับกันของไฮโดรเจนนี้เนาะพันธะจับกันของไฮโดรเจนนี้ มีอยู่หกเนาะมีอยู่หกฉะนั้นเพิ่นจะได้ หกพันธะ หมายความว่าไฮโดรเจนจับกับกาบอนนี่นะมันมีอยู่หกตัวเนาะนับแขนมันนี่เนาะหนึ่งนี่เนาะสองนี่ สามเออใส่ สามอยู่พี่เนาะสามนี่เนาะ สี่นี่เนาะ ห้านี่ หกนี่เด้อ่าหนึ่งอยู่นี่สองอยู่นี่เนาะ แต่ตัวนี้คือบ่แม่นคือบ่นับอาจารย์ตัวนี้เอ้าตัวนี้มันบ่แม่นจับกับไฮโดรเจนเนาะตัวนี้มันจับกับกาบอนด้วยกันและตัวนี้มันก็จับกับกาบอนด้วยกัน ฉะนั้นเรานับเบิ่งแต่ตัวที่มันจับกับไฮโดรเจนจึงได้ เห็นว่ามีหกตัวเนาะจึงได้หกนี่เนาะ หกหมายความว่าบ่งบอกเลยว่าการจับกันระหว่างกาบอนกับไฮโดรเจนมีหกตัวก็คือหกพันธะของกาบอนและไฮโดรเจนเนาะอ่า แล้วก็มีอย่างอีก พันธะการจับกันของกาบอนกับกาบอนบัดนี้ที่ว่าเป็นพันธะเดียวเนาะอ่า ที่ว่าเป็นพันธะเดียว อ่าอยู่ในนี้มาเบิ่งบัดนี้ อันน่ะที่ว่าเป็นพันธะเดียวก็คือตัวนี้แหละเนาะนี่ นี่ มีอยู่หนึ่งแม่นบ่อ่าหนึ่งตัว บัดนี้พันธะคู่นี่ก็แม่นหนึ่งเนาะหนึ่งคู่นี่ อ่า ฉะนั้นเราจึงได้ เนาะ พันธะของกากบอนจับกันนี่ อ่าที่เป็นพันธะเดียวนี่มีอยู่นี่เนาะ ตัวนี้ อ่า แล้ววันนี้ พันธะจับกันของกากบอนที่เป็นพันธะคู่ก็มีอยู่หนึ่งพันธะคือกันนี่เนาะ อ่า หนึ่งพันธะคือกัน หนึ่งคู่นั่นแหละเนาะอ่า แล้วเวลานั้นเนาะเพิ่นจึงได้ ทำลายคือดังนี้เนาะอ่า พันธะของไฮโดรเซน และกับกากบอนนี้มีหกพันธะนี่ตัวนี้แหละเนาะ และก็ ตัวใดบัดนี้ กากบอนกับกากบอนที่เป็นพันธะเดียวมีหนึ่งพันธะ และก็กากบอนที่เป็น อันน่ะพันธะคู่หนึ่งพันธะเอาพันธะชุดนี้มาทำลายเนาะมาทำลาย จึงได้เนาะเฮาแล้วมันมีหกพันธะแต่เพิ่นให้มานี่เนาะอ่าระหว่างการจับกันระหว่างพันธะของกากบอนกับไฮโดรเซนแมนสี่หนึ่งสามนี่เนาะเอาสี่หนึ่งสามมาคูณหกนี่เห็นบ่ บวกให้กับสามสี่แปด สามสี่แปดของหยังของตัวนี้เนาะอ่าใส่นี่นี่พันธะ เดียวนี่เนาะ อ่าของกากบอนนี่ แล้วก็พันธะคู่ของกากบอนตัวนี้แมนหกหนึ่งสี่ก็แมนหกหนึ่งสี่เนาะ เอามาบวกกันเอามาคูณกันแล้วก็มาบวกกันคิดไล่ออกทั้งหมดแมนอันน่ะ สี่เอ่อ สามพันเนาะ สามพัน สี่ร้อยสี่สิบ กิโลจูลต่อมอล อันนี้เนาะ ในการทำลายพันธะเพิ่นจึงได้แนวนี้อ่าสำหรับข้อที่สองอันนี้เนาะแก้ละเอียดออกมาจังซี่เด้ออ่า บัดนี้ มาเบิ่งอยู่ในข้อที่ห้าเนาะอ่า อาจารย์แก้อยู่ในข้อที่ห้าเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่า อ่ามันค่อนข้างจะยากอาจารย์ก็เลยสิอธิบายสิแก้ให้เบิ่งตัวนี้เนาะ ข้อที่สองแล้วก็ข้อที่ห้าเด้อ อ่าข้อที่ห้าจงคำนวณหาพลังงานพันธะของ อ่านิโตรเซนกับออกซิเจนเนาะหรือว่า เอ็น โอ นี้ ในโมเลกุลของ อ่า เป็นหยังนี่ อ่านะ นิโตรเซน ออกซิเจนหน่อยสองนี่ อ่านิตัสบ่ จากสมผลตัวนี้เนาะ สมผลอันนี้ ปฏิกิริยานี้คายความร้อน เพิ่นบอกว่ามันคายความร้อน คายออกมาซำนี้เนาะหนึ่งร้อยสิบสอง กำหนดพลังงานพันธะ เอ็น โอ นี่ ในโมเลกุล เก้าสิบกิโลจูลต่อมอลเนาะพลังงานพันธะออกซิเจน เนาะโมเลกุลออกซิเจนนี่แม่น หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ ฉะนั้นเนาะ วิธีแก้ จากสมผลนี้คือเก่าแล้วเนาะเขาให้เนาะ จากสมผลนี้เหตุอะไร จะได้ เขียนเป็นโครงสร้างขึ้นมาไหมเนาะอ่า เอ็น โอ ก็ได้มาจากการจับกันเนาะเขียนเป็นรูปร่างของพันธะเนาะก็คือขีดนี้อ่าแล้วก็ออกซิเจนคือกันเขียนเป็นรูปร่างพันธะอ่า นิโตรเจนกับออกซิเจนนี้มันจับกันอยู่นี่เนาะเขียนรูปร่างพันธะแต่จำนวนโมเลกุลของมันเนาะ แม่น C เนาะเพราะว่าสองนี่คูณขึ้นมานี้ก็เป็น C เด้อ่าจากนั้น เฮาก็แทนค่าตัวเลขที่เพิ่นให้ฮู้ในนี้เนาะอ่าสองมาเบิ่งในวงเล็บนี่แม่น เอ็น โอ เท่าไหร่ เอ็น ห้า โอ นี่หรือว่าการจับกันระหว่าง เอ็น โอ อ่าเพิ่นให้มาแม่น นี่เด้นี่เก้าสิบเนาะเก้าสิบอ่า แล้วก็ O นี่เด้ซะนะ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามอ่า ฝากเรื่องนี้เนาะฝากเรื่องนี้แม่นหยังแม่นเพิ่นให้ซอกฝากเรื่องนี้เนาะ อ่าเพิ่นให้ซอกได้ตัวนี้ได้ เวลานี้เฮาก็คูณเลขฝากเบื้องนี้เนาะเบื้องซ้ายนี่ได้อยู่สามร้อยเนาะ ตัวนี้เฮาต้องการซอกเฮาไว้นี่คือเก่าอ่า เวลานี้เนาะ จากโจทย์นี่ฮู้ว่าคายความร้อนนี่เด้นี่คายความร้อนออกมาอยู่หนึ่งร้อยสิบสองเนาะ ฉะนั้น จึงได้เอา ในเมื่อคายความร้อนเนาะจึงได้ C เนาะ อันนะ เอ็น โอ นี้หรือว่า N ขีด O นี้หรือว่าพันธะเนาะ การจับกันระหว่างไนโตรเจนหรือว่า นิโตรเจนกับออกซิเจนเนาะลบสามร้อยเนาะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสอง จากนั้นก็ย้ายปกติเนาะแล้วก็คิดไล่จากตัวรับเอาไว้นี้ย้ายตัวเลขขึ้นมาเนาะจากลบสามร้อยย้ายมาเป็นบวกเนาะ คิดไล่ออกมาได้อยู่สี่ร้อยสิบสองไล่เลขธรรมดาจากนั้นถอนเอา ถอนเอา เอ็น โอ นี้หรือว่าพันธะของ N กับ O นี้เนาะจะได้ สี่ร้อยสิบสองมาหารสี่เนาะสัมประสิทธิ์ตัวนี้ หารกันออกมาเป็น นะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามกิโลจูลต่อต่อโมลเนาะอันนี้เนาะคือการคำนวณหาค่าพลังงานของพันธะตัวนี้เนาะฉะนั้นแล้วคำตอบว่านี้เนาะ คำตอบก็คือ อะไร พลังงานพันธะของ นิโตรเจนกับออกซิเจนนี้เนาะเท่ากับ หนึ่งร้อยสาม กิโล จูลต่อโมลอันนี้คือคำตอบ เนาะเอาก็ถือว่าใน คลิปนี้ก็อาจารย์แก้อยู่ในสองข้อเนาะคือข้อสองกับข้อห้าแล้ววันนี้ในคลิปต่อไปอาจารย์จะอ่าพาพวกเราไปแก้อีกเนาะจากสองข้อเนาะเอาติดตามต่อไปนำกันเด้อ